อุ๊ย
ชีสจะดูจริงจังมากแต่ไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลย
จริง ชีปะ
ทุกคน
ชี เอาเวียนหัวเลยอ่ะ
ลองดมในชี เนี่ยแหละที่พลัสเตอร์เพิ่งดมไปอ่ะคือไข่กวางอ่ะคือแบบต่อมอัณฑะ
ไข่กวางเป็นยังไงคะ อืม
อ่า
อุ้ย กลิ่นหนูดีมาก
ชมตัวเองชม
หนูบอกไว้ก่อน ผู้ชายติด
ไม่ชอบอ่ะเธอดูกลิ่นเรา
กลิ่นเธอดีอ่ะ
กลิ่นผู้ดีมาก
กลิ่นผู้ดีใช่ไหม
เออ กลิ่นดีมาก
น้องจอยพี่น้ำขออนุญาตลงไปในนี้นะ
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับพัชจะพาทุกคนไปเวิร์กช็อปทำน้ำหอมกันนะครับที่ Craft by Aqua ฟังไม่ผิดแน่นอนครับเวิร์กช็อปทำน้ำหอมเป็นการทำน้ำหอมเรียกว่าไม่มีพื้นฐานก็สามารถทำได้ครับแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมครับอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูขั้นตอนการทำกันดีกว่าครับ อุ๊ย
ชีสจะดูจริงจังมากแต่ไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลย
จริง ชีปะ
ทุกคน
ชี
เป็นตำรา
ชี
จอย
ชีเหมือนตอนเรียนเลยอ่ะ
ชี้เหมือนตอนเรียนเลยแล้วดูดิ
คือตอนเรียนไม่
คือคือหนาอย่างนี้เลยนะ
ตอนเรียนไม่ได้ได้ชีทหนาขนาดนี้เลยนะพี่หนาว
เออ
คือจริงๆแต่ถ้าเดี๋ยวลองเรียนแล้วจะรู้ว่าแทบจะไม่ต้องจดอะไรเลยเพราะว่าที่มันเยอะเพราะมันเพราะพี่พยายามเออรายละเอียดให้มันให้มันเข้าไปได้เยอะที่สุดเพราะว่าเวลาคนมาเรียนเขาก็เสียตังค์มาแล้วอะเนาะบางคน
รายละเอียดเหรอคะ ค่ะ
อืม
ก็อยากแบบได้รับกลับไปให้มากที่สุดก็เลยพยายามจะทำให้ให้เขาเห็นภาพได้ชัดมากที่สุดใช้เวลาโดยปกติประมาณสามชั่วโมงครึ่งถึงสี่ชั่วโมงแต่พี่น้ำคิดว่าวันนี้น่าจะไม่นาน
ทำชีทอืม เอาเบาๆก็ได้ค่ะพี่น้
เพราะว่า เออเอาเอาง่ายๆเร็วๆแล้วกันเนาะอ่ะพี่น้ำขอเล่าแป๊บเดียวว่ามันคืออะไรแล้วหลังจากนั้นเรามาดมกลิ่นกันเลยดีกว่า
ได้ได้ค่ะ
อืมได้
แล้วหลังจากดมกลิ่นอ่ะก็มาลองมาผสมกลิ่นของตัวเองกันพี่น้ำอธิบายเรื่อง
อืม
essential oil ก่อนจะได้รู้จักว่ามันคืออะไรหัวน้ำหอมบนโลกมีสองแบบคือ
อืม
essential oil ที่มาจากธรรมชาติกับ
อืม
fragrance oil ที่เกิดจากการสังเคราะห์จากเคมีนะ
อ่า
คือถ้าโบราณเลยเนี่ยใช้แต่ essential oil แหละแต่ราคามันต้นทุนมันสูงมากครับพอต้นทุนสูงคนมันเลยเข้าถึงยากเนาะประมาณยุคเรเนซองส์ที่ฝรั่งเศสเขาเลยคิดค้น
อืม อ่า
fragrance oil ขึ้นมา
ครับผม
fragrance oil ก็จะอยู่ในผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่พวกเรารู้จักกันนั่นแหละน้ำหอม
อ่า
counter brand ต่างๆเทียนสบู่ diffuser
อโรมาต่างๆ
อ่ะเพราะว่าราคาต้นทุนมันถูกกว่าแต่ถ้าเราอยากให้มันมีส่วนช่วยในการบำบัด
ครับ
เราสูดดมได้นานหรือเอามาใช้กับผิวหนังเราโดยตรงอ่ะ essential oil ดีกว่า fragrance oil ก็จะดีกว่าในเรื่องของความชัดเจนของกลิ่นแต่เวลาดมนานๆอาจจะมีความปวดหัว
อืม
เบน
เวียนหัวได้เนาะอาจจะเคยกันนะนะคะวันนี้เราจะมาใช้
อืมอืม
essential oil ในการเรียนทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
เอาเวียนหัวเลยอ่ะ
เรารู้ในชื่อ เนี่ยแหละที่พลาสเตอร์พ่นดมไปอ่ะคือกำยานแท้
เวียนหัว
นี่คือสิ่งนี้คือกำยานมาจากยางค่ะ
เอ้าเหรอไม่มาจากยาง
ใช่ ยางต้นไม้ ต้นไม้หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วเวลากรีดยางออกมาค่ะ แห้งแล้วมันจะเป็นแบบนี้มันถึงจะสกัดได้
มึงให้ดูว่าเมื่อกี้ดมไปอ่ะ
เออ
กลิ่นกระแทกแบบ
กลิ่นขึ้นสมองเลยวะ
ไม่ขึ้นหน้านี้ลงอ่ะ
ใช่ใช่อ้าวบางบางกลิ่นมันขึ้นบางลงนะ ไอ้พวก essential oil มันจะเป็นประมาณ
อ่าเห็นไหมล่ะ
อ่าโอเคค่ะลอง
นั้นถูกแล้วถูกแล้ว
เออจริงเอ้าไม่เชื่อดู
ดู
กลิ่นมันขมคอเลย
เออเออเดี๋ยวขมขึ้นเรื่อยๆนะ myrrh จะมาคู่กันเป็นยางเหมือนกันค่ะ ภาษาไทยมันคือมดยอกอะแต่คนจะไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่
ที่ มดยอกพี่เข้าใจ
เอาเข้าใจใช่ไหมโอเค
คืออะไรอ่ะ
มดยอกคือสิ่งที่เขาเอาไปถวายตอนที่ตอนที่พระเยซูกำเนิด
พระเยซู ว้านี่ตัวจริง
โอ้โห
เฮ้ยเขามีความรู้มากเมื่อกี้เนี้ย
เฮ้ย
มดยอกกับมึงใครจะไปจำมดยอกได้อ่ะ
ใช่
เออหนูก็ยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร
มันยากมันยากหน่อยมันเรียนโรงเรียนคริสต์มา
เรียน ไม่เรียนเรียนเรียนคริสไงเออ
เออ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  สองตัวนี้ พอคนรู้ว่ามันเป็นของขวัญของพระเจ้าค่ะ สมัย
ชอบ
ที่ตะวันออกกลางเขาเลยตีความว่าเขาไม่ให้คนจนใช้
เจอกู น้ำหอมคนรวยจ้ะอันเนี้ย
เออเป็นน้ำหอมคนรวยอะไรอย่างนี้ มันเป็นความเชื่อเขา มันเป็นความเชื่อเขา
เฮ้ยอะไรอ่ะหนูนึกไม่ออกแต่แต่แต่มันคือกลิ่นที่อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
เป็นซอง
มันคือเดตตอล เออเดตตอลแม่หนูใช้ตลอดไงหนูก็เลยได้กลิ่นนี้ ใช่ มันคือกลิ่นเดตตอล
ไข่กวางอ่ะ คือแบบต่อมอัณฑะ
ไข่กวางเป็นอะไรคะ
ต่อมอัณฑะของกวาง
ฉัน ฉันดมอันทาน้องจ้ะ
ใช่ แต่ว่ากลิ่นมันดีมาก มันอยู่ในน้ำหอมเยอะมาก
เออกลิ่นดีมากเธออันนี้ดีมาก สงสัยจะมีปัญหากับโพรงจมูก
สงสัยจะมีโทษค่ะจมูกค่ะ
ดมไปเยอะมากนี่คือนี่คือที่เราดมนะนี่ไล่มาเลย ไล่มาทั้งหมด ไล่มาจนถึงนี่เลย
สิ่งที่เราจะทำกันมีสองตัว ตัวแรกเราจะทำเป็นน้ำมันลูกกลิ้งกัน วิธีการจะง่ายหน่อย
ครับ
ส่วนตัวที่สองเนี่ยเราจะทำ eau de cologne กัน ก็คือการเป็นน้ำหอมฉีดตัวเลย ตัวแรกของเราที่เราจะทำกันเนี่ย เราจะทำเป็นน้ำมันลูกกลิ้งกันนะคะ วิธีการเลือกกลิ่นเลือกยังไงให้จะดีเนาะ เอาเลือกตัวที่เราชอบที่สุดมาเจอกันก่อน
พี่น้ำมีตารางไว้ให้เจ็ดช่อง มันคือเจ็ดอันเนี้ยที่เมื่อกี้พวกเราเพิ่งดมตามสีเลย ขอสีละสองชื่อที่ชอบที่สุด
เหมือนต้องมาเริ่มนั่งดม
Penetrate ไม่ ไม่ต้องดมใหม่เพราะถ้าเธอดมกันใหม่
จริง
เธอจะเลิกสามทุ่มวันนี้ เอาที่ติ๊กไว้มันจะสนุกมาก
อ๋อ
เอาที่เราติ๊กกันไว้เลยใช่เลยที่ให้คะแนนเอาไว้
โอเค ที่หนูติ๊กไว้เมื่อกี้
จริงเหรอ
พี่น้ำขออย่างละสองชื่อก่อนนะเออ
อย่างละสองชื่อ
พี่ดมดมมาเนี่ยพี่ไม่ได้เขียนเรื่องกลิ่นเลยนะพี่เขียนแค่ว่ารวยแพง
กินไหนรวย ดี กินไหนแพง
ถูกไหมล่ะเวลาเราเลือกน้ำหอมมาเราก็ต้องเลือกให้ตัวเองอ่ะรู้สึกว่า
ใช่
ดูรวย
ฉีดแล้วดูแบบว่าเออดูรวยดูแพง
ใช่แบบเอาขอแค่สีเดียวอะที่เรารู้สึกว่าวันนี้ทั้งเจ็ดสีอะเราชอบสีทางเนี้ยที่สุดเลยแล้วเราอยากให้เขาเป็นหัวใจหลักให้น้ำหอมชิ้นแรกของเรา
หนูเลือกโซน
Floral โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเรารอที่ Floral นะ พลัสเตอร์ด้วยเลือกเสร็จแล้วพลัสเตอร์เลือกสีที่ชอบที่สุด
อืม ม่วงครับ
สีม่วงนะ Woody โอเควันนี้เรามีหนึ่งคนเป็น
ใช่
Floral หนึ่งคนเป็น Woody ซึ่งเป็นสองโซนที่ฮิตมากๆคราวนี้วิธีการผสมกลิ่นเบื้องต้นง่ายที่สุดก็คือการจับกรุ๊ปที่มันอยู่ใกล้กันกับกรุ๊ปที่เราเลือกเอาไว้อะค่ะให้มันไปเจอกัน
อืม
แต่หัวใจหลักของหนูคือ floral อือฮึ floral หนูอะอยากเอาไปเจอกับอะไรสามตัวนับไป แต่ต้องมี floral อยู่ในนั้นด้วยนะ
สามตัว
อือหือ นี่เป็น base เนาะ ถัดไป middle นะคะ มี middle กี่ตัวก็ต่อขึ้นมาทับกัน
อืม
ถัดไปเราเหลือ สอง ตัวสุดท้ายเนี่ย เอ็ม ที จะหนักกว่าก็เอา เอ็ม ที ขึ้นมาก่อน สุดท้าย top จะอยู่บนสุดค่ะ ถ้ามองภาพดีๆก็คือข้างล่างสุดเป็น base note ข้างบนสุดคือ top note นั่นเอง base middle แล้วก็ top เรียงขึ้นไปเรื่อยๆ
พลัสเตอร์ดีมากกลิ่นดีมาก
อุ้ยดีอ่ะ
อ่าแล้วคราวนี้เราจะเจือจางมันด้วยน้ำมันนะคะและน้ำมันที่เลือกใช้ต้องเป็นน้ำมันที่ไม่มีกลิ่นนะ
อืม
เสร็จแล้วทำง่ายใช้ได้เลยพกพาไปข้างนอกได้นี่คือน้ำมันลูกกลิ้งละ
แค่เนี้ย
เออกลิ่นเธอดีอ่ะ
กลิ่นผู้ดีมาก
กลิ่นผู้ดีใช่ไหม
เออ กลิ่นดีมาก
น้องจอยพี่น้ำขออนุญาตลงไปในนี้นะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะน่ารักมากอืม
แทนอันนี้กลิ่นแรกของเรา
เมื่อกี้เราใช้กันหกกลิ่นรอบนี้พี่น้ำจะให้โควต้าได้มากขึ้นเป็นสิบกลิ่น
โห
ดูจะยากแต่ความสนุกมันคือยิ่งเยอะอ่ะมันยิ่งดีนะ
เป็นลม อุ้ยกลิ่นคือดีมากจอย
แป๊บนึงนะ
โอ้ดี
แป๊บนึงนะ
ของจอยเป็นไงมั่ง
ดีขึ้นอ่ะพอเอาอันเนี้ยออกอ่ะ
ดีขึ้นเนาะโอเค แล้วอยากเพิ่มอะไรอีก
เอาตัวไหนออก
รู้สึก
ไหมคะ
เอาตัวไหนออกตัวนี้เหรอ
แบบ รู้สึก concentrate กับอะไรบางอย่าง
เออ
โอ้
ดูแพงเหมือนกันแต่เป็นแพงแบบ
อืมพอดีเลย
แพงในเมืองอ่ะอันนี้แพงแบบทะเล
ใช่อันนี้
มีความลอยๆอยู่ด้านหลังนิดนึงเออข้างหลังมันมีความแบบลอย
ใช่หนูมีความทะเล
พอเราได้ส่วนผสมตามที่เราต้องการแล้วนะครับก็เสร็จแล้วเราก็จะมีแบบนี้เนาะแล้วก็อันนี้คือแอลกอฮอล์
ๆแอลกอฮอล์สำหรับทำน้ำหอม
แอลกอฮอล์สำหรับทำน้ำหอม
ทำน้ำหอมโดย
เอาเป็นน้ำหอมอันนี้ไว้ฉีดตัวอันนี้ไว้แบบว่า
เออ ใช่
เอ่อกุมขมับ
ได้ดมได้ทาได้
ใด
ทาดูทาถูได้อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบเข้มข้นนิดนึงเอออันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์หน่อยเวลาฉีดก็แบบจริงๆเราต้องทิ้งไว้ประมาณสองวันถูกไหมฮะเพื่อให้
เออ ใช่ถ้าทำเสร็จก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเพราะว่าวันนี้แอลกอฮอล์มันจะยังฉุนอยู่
อ่า
เออเราก็ตั้งทิ้งไว้ให้แอลกอฮอล์มันจางลงเนี่ยของน้อง
ลองดูดิ อืม
ของน้องน่าจะเริ่มมาละของจอย ฉีดแล้วแป๊บเดียวประมาณสักนับห้าวิสิบวิ
ๆอืม
อ่า
อุ้ย กลิ่นหนูดีมาก
เออ ชมตัวเองชม
หนูบอกไว้ก่อน ผู้ชายติด
ไม่ชอบอ่ะเธอดูกินเรา
อุ้ยกลิ่นเธอผู้ดีมากเลยอะ
มาก เรียนสามชั่วโมงครึ่งถึงสี่ชั่วโมงนะครับ
อืม
รอบการเรียนก็แล้วแต่ครู
ก็ ใช่เพราะว่ากำลังจะกลับไปบินแล้วมันก็เลยต้อง
<laughs> เออ เออมันจะกลับไปบินแล้วครูมีภารกิจนะครับ
ต้องรอรอตารางบินด้วยแล้วถึงจะกำหนดเวลาเรียนได้
อ่า เออครูแล้วเผื่อว่าทุกคนอยากมาเรียนแล้วทำไงนะครับ
ก็ถ้าสนใจจะมาเรียนปรุงกลิ่นกันวันนี้นะคะก็สามารถติดตามได้ใน ไอ จี ละกันค่ะ Instagram Craft by Aqua นะคะ
เออ ครับตัวคิวนะครับ
หรือไม่ก็ใช่ตัว Q ขึ้นต้นด้วยตัว Q นะในนั้นก็จะมีข้อมูลให้หมดเลยค่ะแล้วคงราคาเนาะการการเรียนการสอนเราเป็นยังไงก็ไปเช็คได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ขายเลย
นอกจากจะทำน้ำหอมแล้ว ไม่รู้แหละวันนี้หนูซื้อหนูซื้อซื้อหนึ่งเล่ม
ขายเลยค่ะ ได้อ่ะอันนี้อันนี้เป็นอันที่เปิดแล้ว
อ่ะ
แต่อันนี้เป็นอัน
อันนี้หนูซื้อ่
นี นะครับต้นกำเนิดของการแบบที่เราได้มาอยู่ตรงนี้นะเออเพราะว่าพี่ทอมเขาเอาหนังสือมาให้
คือ
อ่านหนึ่งเล่ม
อืม
ชื่อเล่มคืออันนี้ซึ่งเป็นหนังสือที่ขายดีนะครับไม่ได้มีการยิงแอดแต่อย่างใด
ใช
แต่ขายดีแล้วก็เป็น top seller จนครั้งนี้พิมพ์เป็นครั้งที่สองแล้วครับ
่ นี่เลย เย้
เนี่ยหนังสือเนี่ยหาซื้อได้แต่ถ้าใครอ่านแล้วอินหรือเห็นคลิปนี้แล้วอินนะครับอย่าลืม booking มาเรียนกันได้ส่วนเวลาการเรียนการสอนแล้วแต่ครูแต่ติดตามใน ไอ จี ได้เพราะว่าครูเริ่มจะไม่ว่างแล้วเพราะว่าคิวฮอตมากแต่เรามาครั้งนี้เราบอกว่าพี่น้ำสอนไปทั้งหมดแบบเท่าไหร่ละเกือบจะเกือบจะ
ก็ตอนนี้น่าจะประมาณ
กี่คอแล้วอะคะ
หนึ่งปีเก้าเก้าเดือนค่ะ
หนึ่งปีเก้าเดือน
วันนี้เป็นคลาสที่สามร้อยพอดี
เช็คด้วยเออไม่โอเคฝากไว้นะครับขอบคุณพี่น้ำมากเลยครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่น้
ยินดีมากยินดีมากไว้
ได้เลย
ำ
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่
ครับ ได้
ได้
โอเ
เลย
เลยมาเรียนกันเยอะๆนะคะสนุกมากจริงบ๊ายบาย
ค ขอบคุณมากมาก
บ๊ายบายถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อุ้ยอันนี้ดีมาก
กินนี้ก็ตายไปเลย
คือจริงๆแล้วอะดมไปประมาณยี่สิบจะสามสิบขวดแล้วบางกลิ่นก็คือแบบว่าอุ๊ย
ด
ตา
ี
เออบางกลิ่นก็คือแบบรู้เลยว่าไม่ชอบ